สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ดีใจมากๆเลย พี่วีมีเรื่องบางอย่างจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ บอกเลยค่ะว่าพี่วีเป็นแม่บ้านคนหนึ่งที่อยู่ในประเทศออสเตรเลียค่ะ อากาศในประเทศออสเตรเลียตอนนี้ร้อน แล้วก็มีฝนตกบางครั้งแล้วแต่ว่าช่วงไหนจะตก และที่สำคัญทุกคนค่ะ มีสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆ พี่วีให้ทุกคนดูก่อนที่พี่วีเปิดให้ทุกคนดูนี้ เป็นรูปที่ให้พี่วีอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่ฟัง ทุกคนคะพี่วีมีรอยเลื้อยอยู่ตรงบนรถพี่วี จริงๆแล้วเนี่ยเป็นครั้งที่3ในการมีเหตุการณ์แบบนี้ แต่ ที่จะบอกให้ พี่วีไม่ได้มาเล่าถึงว่าปาฏิหาริย์หรือเจ้าอะไรอย่างไม่รู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ พี่วีไม่รู้ แต่พี่วีเชื่อว่าเคยเห็นในบ้านเราว่าสิ่งนี้คือรอยเลื้อยของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งพี่วีเองเป็นคนหนึ่งที่เคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆ มีความเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยเขาอยู่รอบตัวเรา และเราจะเจอสิ่งแบบนี้ประจำ ช่วงนี้พี่วีทำสมาธิแล้วเข้าลึกมาก การทำสมาธิของพี่วี และ จิตใจของพี่วีมีความสุขมาก เลยอยากจะมาบอกพวกเราว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอาชีพไหนก็แล้วแต่ บอกก่อนเลยค่ะว่าพี่วีเนี่ยเป็นแม่บ้านอยู่ในประเทศออสเตรเลีย สามีไม่ได้เป็นคนรวย พี่วีไม่ได้ทำงาน และที่สำคัญพี่วีมีการ สร้างเขาเรียกอะไรชีวิตที่มีความสุข มีความสุขมากกว่าตอนที่พี่วีทำงานได้เงินเยอะๆเยอะๆและตอนนี้เพราะพี่วีได้เรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลและได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง มันมีความสุขมากและสิ่งต่างๆเนี่ยมันดึงดูดเข้ามา และที่สำคัญในกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเขาบอกว่าให้เราเนี่ยมองเห็นตัวเอง มองรักตัวเองใส่มองเห็นธาตุแท้ตัวเองมองเห็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง มีความสุขให้ได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหน ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร คุณต้องอยู่กับตัวเองให้ได้ พี่วีถึงได้บอกว่าของอย่างนี้มันต้องฝึกนะคะทุกคน เราไม่ใช่ว่าจะทำแล้วมันจะเป็นสักวันหนึ่งสองวัน พี่วีเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฏจักรวาลมาเกือบ3 ปี 3 ปีแล้วค่ะ 3 ปีแล้ว พี่วีได้ ดึงดูดสุขภาพที่ดีมา ได้ดึงดูดความสุข ความรัก การงาน การเงินมา สิ่งที่ได้มาก็คือมันเพิ่มขึ้นจากที่เราเปลี่ยนมารักตัวเองและการทำสมาธิ การทำสมาธิมันดีมากๆ พี่วีได้เรียนรู้กับ กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลกับครูสิตาเป็นครั้งแรกก็คือเรียนคลิปมหากาพย์21 วันทำไมถึงบอกว่าให้เรียนคลิปมหากาพย์21 วัน เพราะครูสิตาจะสอนเบื้องต้นของการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลคือตั้งแต่เริ่มรักตัวเองมันมีคอร์สหนึ่งซึ่งเป็นคอร์สฟรี คือ คลิปมหากาพย์21 วันของครูสิตา อยู่ใน YouTube ก็มีหรือทักพี่วีมาเป็นพี่เลี้ยงให้แล้วคุณก็ไปเรียนในคลิปอื่นๆของครูไปจน คุณรู้จักคำว่าบวกขาดบวกขาดณที่นี้ ไม่พูด เรื่องลบๆเลยและไม่คิด เรื่องลบๆเลยไม่มองหาสิ่งลบแต่ถ้าเกิดสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้เข้ามาหาคุณ คุณจะต้องรู้จัก เปลี่ยนลบนั้นให้เป็นบวกโดยการสร้างอารมณ์ความรู้สึกของเราให้ดีที่สุดสวมการเป็นการจินตนาการคุณจะได้รู้ในคลิปมหากาพย์21 วันหมดเลยว่าสวมการเป็นยังไงให้เป็นคนโชคดีสวมการเป็นยังไงให้คุณรู้สึกดีดีและตีความหมายให้เป็นบวกไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณจะเป็นเหมือนมีเกราะมากำบังร่างกายของคุณจิตใจของคุณเกราะนี้หมายถึงเรื่องลบๆทั้งปวงไม่ว่าคุณจะมองเห็นไม่ว่าคุณจะเผลอพูดหรือไม่ว่าคุณจะได้ยินหรืออารมณ์ความรู้สึกของคุณไม่ว่าจะเสียงภายนอกในโทรศัพท์มือถือของคุณที่เป็น Facebook TikTok หรือสื่อโซเชียลที่คุณดู ในคลิปมหากาพย์21 วันจะเป็นเกราะกันบังให้คุณสร้างพลังตรงนี้บวกให้ได้มันต้องใช้เวลาถ้าคุณพลาดลบไปคุณก็ต้องมาเริ่มใหม่มันเสียเวลาพี่วีเลยบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยอนุญาตตัวเองตัดสินใจว่าเราไม่อยากเป็นแล้วคนเดิมเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นถามหัวใจตัวเองค่ะถามหัวใจตัวเองและเราจะสวมการเป็นให้เราเนี่ยเป็นคนแบบที่เราอยากเป็นได้ยังไงคือเราอยากเป็นใครเราบอกตัวเองค่ะฉันอยากเป็นคนที่โคตรโชคดีที่สุด โชคดีในด้านไหนด้านการงานการเงินสุขภาพความรักทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่สิ่งดีๆมองเห็นใช้เงินแบบสบายๆเงินไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางเราจะต้องกล้าที่จะพูดกับตัวเองพูดหน้ากระจกหรือแม้แต่เราคิด พูดคนเดียว พูดกับตัวเองรู้สึกกับตัวเองแรกๆมันจะฝืนมากๆค่ะทุกคนเพราะเราหนึ่งเราไม่เคยพูดสองเราไม่กล้าที่จะพูดเพราะมัน ถูกสอนเราถูกสอนมาว่ามึงอย่าเพ้อเจ้อมึงอย่าคิดเกินตัว มึงอย่าทะเยอทะยาน นี่คือความคิดหรือเราโดนสอนแบบนี้สำหรับพี่วีเองคือโดนสอนมาแบบนี้ มึงเพ้อเจ้อแล้วเราก็คิดเก็บกดไม่กล้าพูดไม่กล้า อยากอายแม้แต่จะพูด เพราะสิ่งที่เราพูด เราไม่ได้ไปพูดบอกคนอื่นค่ะ บอกเลยนะ เราไม่ได้ไปเผลอพูดกับคนอื่น เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเนี่ยทำให้เราโมโหหรือทำให้เรารู้สึกขุ่นมัวใจ เราจะต้องพูดกับตัวเอง ให้ตัวเองหลอกตัวเอง พูดง่ายๆ คือหลอกตัวเอง ให้จิตใต้สำนึกของเราเขาเริ่มเชื่อ เริ่มเชื่อ แล้วเราจะต้องพูด บ่อยๆ ก่อนนอนหรือ ตื่นนอนเราจะต้อง มีคาถาประจำตัวของเราคือเราอยากเป็นใครให้เราพูดคนคนนั้น บุคคลนั้นมหาเศรษฐีร้อยล้าน คนมั่งคั่งร่ำรวย คนที่เป็นคนโคตรโชคดี อะไรก็แล้วแต่ และคุณจะต้องรู้จักวิธีการทำสมาธิ เพื่อที่จะ ทำให้จิตใจของเราเนี่ยมันสงบ มันมีสติ สมาธิที่พี่วีเรียนก่อนที่จะมาได้เรียนในห้องสมาธิในพระอาจารย์อารยันพี่วีเรียนคลิปเรียนคอร์สสมาธิ 488 และ 489 กับครูสิตา ซึ่งมันมีคอร์สฟรีด้วยใครอยากเรียนก็ทักพี่วีมา พี่วี พาคุณเข้าไปเรียนในคอร์สของครูสิตาด้วยได้เลย และที่สำคัญคือการเรียนสมาธินี้ไม่เกี่ยวกับ คุณจะอยู่ในศาสนาไหน เขาเรียกว่า ทำสมาธิจูนกับจักรวาล 489 คือทำสมาธิและครูจะสอนดีมากๆ ใครได้เรียน หรือคุณจะ หาใน YouTube ก็ได้ มัน มีครูสิตาสอนเยอะมาก และที่สำคัญถ้าคุณจะเรียนกับครูสิตาขอให้คุณเอาหัวใจของคุณเรียน อย่าเอาสมองที่มีความรู้ชั้นสูงๆ เพราะครูสิตาเป็นคนที่เรียนแค่จบม.6 ภาษาบ้านๆ แต่เอาหัวใจ แต่ที่คำพูดของครู อาจจะพูดโผงผางพูดจาไม่เพราะ แต่จิตใจของเขาผู้หญิงคนนี้ดีมากๆ ทำไมพี่วีถึงชื่นชมครูจังเลย มีความสุขที่อยากจะบอกกับทุกคน ว่าเราโชคดีที่มีครูสิตาอยู่ในประเทศไทย เพราะพี่วีเองเรียนรู้กับครูคนต่างประเทศด้วย และก็ครูคนไทยบางคนเขาก็ไม่ได้สอนหมดเปลือกเหมือนครูสิตา คำแพงๆของเขาต้องลงคอร์ส เรียนในราคาที่สูงมากๆ บอกเลยค่ะ คอร์สแม้แต่คอร์สสมาธิครูบางคนก็สอน แต่เขาอยู่ในห้องสมาธิซึ่งจ่ายแพงเหมือนกัน ฉะนั้น อยากจะเปลี่ยนเชื่อเถอะค่ะแม้นคุณไม่ได้เรียนคุณก็ต้องได้ใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเพราะมันอยู่รอบตัวเราและที่สำคัญมันมีการ action ที่ทำยังไงให้เรา มีความสุขได้ตลอดเวลามันจะมีคำว่าสวมการเป็นสวมกันเป็นคือเราอยากเป็นใครเราสวมกันเป็นเลยสมมุติพี่วีปรารถนาที่จะเศรษฐี100 ล้านเศรษฐีที่สำเร็จทางโลกและทางธรรม ในความรู้สึกเราเศรษฐีเป็นยังไงเราก็ไปดูรูปของคนที่มีสตางค์เยอะๆแล้วชื่นชมยินดีกับเขาเฮ้ยฉันอยากเป็นแบบนี้จังเลยฉันดีใจจังเลยฉันขอบคุณมากๆขอบคุณ ชื่นชมเขา ถ้ามันไม่สามารถขอบคุณเขาหรือชื่นชมยินดีกับเขามันมีความอิจฉาเล็กๆให้เรามาขอโทษตัวเอง นี่คือสิ่งที่เราจะไม่ทำให้หัวใจของตัวเองหม่นหมองใจก็คือเราจะต้องขอบคุณให้ได้ขอบคุณตัวเองให้ได้แบบสุดจิตสุดใจรักตัวเองให้เยอะๆถ้าคุณรักตัวเองได้เมื่อไหร่คุณจะมองเห็นแต่สิ่งดีๆจริงๆมันเข้ามาแต่สิ่งดีๆและเมื่อคุณได้มีความสุขสุดๆแล้วคุณ สิ่งเหล่านี้ค่ะมันจะชักจูงคุณมาเองและถ้าเกิด คุณทำอาชีพอะไรแล้วคุณจะให้มันสนับสนุนคุณ คุณก็ต้องขอบคุณพี่วีจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังเมื่อเช้านี้พี่วีไป ขายของพี่วีทำขนมทำพายขายในประเทศออสเตรเลียค่ะทำพายขายแล้วขายดีมากบอกเลยมีความสุขมากๆครั้งนี้คือเราขายแบบ ทำเยอะมากๆแล้วก็สนุก และพี่วีไม่ได้คิดเลยว่าเนี่ยฉันทำเนี่ยเพื่อเงินพี่วีทำเพื่อความสุขทุกคนที่เข้ามาแล้วเขามีความสุขเขาซื้อแล้วเขามีความสุขสิ่งนี้เรารู้ค่ะว่าเราต้องการเงินแต่เราจะต้องบอกกับตัวเองว่าฉันโคตรโชคดีฉันร่ำรวยฉันมั่งคั่งบอกกับตัวเองค่ะเราจะต้องบอกกับตัวเองถ้าคุณไม่บอกตัวเองคุณก็จะรู้สึกขาดแคลน ถ้าเมื่อไหร่คุณรู้สึกอิจฉา ถ้าเมื่อไหร่คุณรู้สึก อยากที่จะมีเงินอยากที่จะหาเงินอยากที่จะได้เงินคือคุณกำลังขาดแคลนความว่าอยากใช่ไหมคะฉะนั้นสิ่งที่เราจะตัดคำว่าอยากก็คือมีความสุขขอบคุณมันก่อนเลยที่เงินมันกำลังจะเข้ามาเนี่ยขอบคุณมันก่อนฉันขอบคุณแล้วสวมกันเป็นเลยว่าเราเนี่ยมีความสุขเราเป็นมหาเศรษฐีเราไปทำอาหารให้คนกินเราจะต้องพูดอย่างนี้ค่ะคุณจะบอกว่าเฮ้ยมึงบ้า นั่นคือคุณยังต้องขัดแย้งกับคำพูดของคุณ และคุณจะไม่มีความสุขเลย คุณจะต้องบอกกับตัวเอง บอกกับตัวเองว่าฉันคือมหาเศรษฐีที่ไปสร้างคุณค่าให้กับผู้คนทำอาหารอร่อยๆให้กับผู้คน แล้วคุณทำบ่อยๆทำบ่อยๆ แล้วคุณจะรู้สึกดี และคุณ ทำอาหาร เวลาคุณทำอาหารพี่วีนะคะ เวลาทำหม้อทำแกงเนี่ย แกงเขียวหวาน เพราะพี่วีทำพายแกงเขียวหวานใช่ไหมคะ ใส่แล้วก็พูดเลย ใครได้กินอาหารฉันนะมีความสุข ใครได้กินอาหารของฉันมีสุขภาพดี พูดร่ายมนต์คาถา แต่เรื่องดีๆ ขอให้ทุกคนกินแล้วมีความสุข กินแล้วรักฉันหลงฉันมีความสุขกับฉัน พูดอยู่กับเนี่ยจนสามีบอกว่าเป็นอะไร มีความสุขค่ะ แล้วเราก็ เขาใส่อาหาร เวลาเราตักเรายื่น ยิ้มค่ะ ต้องยิ้มบ่อยๆ ยิ้มบ่อยๆ ยิ้ม คุณจะต้องยิ้ม ยิ้มให้มันมีความสุข ยิ้มที่หน้าค่ะ ยิ้มที่ตาค่ะ ยิ้ม ยิ้มหมด ยิ้มที่หัวใจ ฝึก พี่วีเองเป็นคนที่ไม่ยิ้ม เมื่อก่อนเป็นคนที่ไม่ยิ้ม เป็นคนที่น่าโมโหมาก น่าโกรธ และมันทำให้ เก็บกด คนอื่นเขาจะไม่กล้ามาพูดกับเรา แต่พอเรายิ้มแค่นั้นแหละค่ะ ทุกคนจะเข้ามายิ้มมาพูดกับเรา และเราก็ต้องโปรแกรมตัวเองว่าฉันคือสุดที่รักของคน พูดค่ะ เราจะต้องพูด เราไม่อายที่จะพูด ถ้าเราอยากได้อะไร เราต้องพูดเพราะจิตใต้สำนึกของเรา เขาไม่รู้หรอกว่าเรากำลังเขินอาย ถ้าคุณเขินอาย นั่นก็คือคุณไม่ได้ จิตใต้สำนึกของคุณเขาทำงาน รอรับอย่างเดียว คำพูดของคุณที่คุณจะเอาอะไร กูอายว่ะ จิตใต้สำนึกของคุณมันก็บอกกูอาย กูอาย กูไม่กล้าพูด กูไม่กล้าพูด แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่คุณพูดออกไป พูดกับตัวเอง พูดในใจก็ได้ ถ้าคนไม่กล้าพูด กับหน้ากระจก พูดแล้วก็ พูดเช้าเย็น หรือเช้ากลางวันเย็น หรือมีโอกาสเห็นกระจกพูด ให้พูดกับตัวเองมีความสุข มีความสุขไปเลย นั่นคือการสวมการเป็น ถ้าไม่อย่างนั้นคุณจะฝืน เมื่อคุณฝืนแล้ว มันจะทำเหมือนกับว่าเราเหยียบ คันเร่ง แต่มืออีกข้างหนึ่งของเราเนี่ยกำลังดึงเบรก เหยียบคันเร่งแล้วก็ดึงเบรกมืออะไรประมาณนี้ค่ะ มันจะทำให้ แล้วมันจะตึง มันจะไม่ไปไหน ก้าวขาซ้าย ก้าวขาขวา ก้าวขาซ้าย ขาขวา นั่นคือคุณจะต้องอนุญาตตัวเอง ฝึก มันต้องมีการฝึกกล้าที่จะพูดกับตัวเอง สิ่งที่ไม่ทำให้เราเขินอาย นั่นก็คือขอบคุณ ขอบคุณสำนึกรู้คุณเยอะๆ ไม่ว่าตัวเอง ไม่ว่าทุกสรรพสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่าง ตีความหมายให้เป็นบวกให้หมด เพราะจะทำให้คุณมีความสุขและตัดสินใจกล้าที่จะปฏิเสธ ปฏิเสธบางเรื่องที่มันไม่ส่งผลกับผลลัพธ์ของเรา เมื่อไหร่คุณจูนกับจักรวาลได้ เมื่อนั้นคือคุณเริ่มมีผลลัพธ์ เริ่มมีความสุข เริ่มมีผลลัพธ์ และเมื่อคุณสำเร็จของคุณณตอนนี้คือสำเร็จในด้านไหน คุณปรารถนาอะไร เมื่อคุณสำเร็จคุณกลับไปทำไปดูซีรีส์เหมือนเดิม ไปทำตัวเหมือนเดิม มันก็เรื่องของคุณ แต่สำหรับพี่วี อนุญาตให้ตัวเองเป็นคนใหม่ที่จะช่วยเหลือผู้คน เพราะเชื่อว่าเราเกิดมาในโลกนี้ เรา โชคดีมากๆที่เกิดมาเป็นคน พี่วีจะลงเรียนกับอาจารย์ที่อยู่ในคนต่างประเทศเสียเงินนะคะ เสียเงินนะวันที่1กับวันที่2เนี่ยเสียเงินทั้ง2คลาสเลยทั้ง2วันเลย และเขาเรียนในห้องซูม พี่วีมาเรียนที่นี่อยู่ในประเทศออสเตรเลีย เวลามันต่างกัน พี่วีเรียนเกือบเที่ยงคืนจบเนี่ยก็คือตีหนึ่งตีสองหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่เคยนอนดึกขนาดนี้ ตัดสินใจที่จะเรียน เชื่อว่าจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขากำลังพาเราไปเจอ บางสิ่งบางอย่างแน่นอน และจะเอาผลลัพธ์และการเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ มาเล่าให้ทุกคนฟัง พี่วีไม่ได้ทำคอร์สทำอะไร แต่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังให้คุณไปตามหาคนสำเร็จ แต่คุณจะต้องอนุญาตให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขซะก่อน มีความสุขอนุญาตให้ตัวเองเปิดรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จ มีความสุข เมื่อไหร่คุณจูนติดกับความสุข จูนติดกับจักรวาลได้ คุณจะไปทำอะไรในชีวิตของคุณก็ได้เลยตามสบาย อาชีพการงานของคุณ คุณจะต้องขอบคุณ จูนกับจักรวาลและทำสมาธิ เพราะพี่วีมุ่งเน้นตรงนี้มากๆ มันมีความสุข อาชีพการงานของพี่วีก็มี และ ธุรกิจออนไลน์พี่วีก็มี ตอนนี้ก็คือเรามีความสุขตรงนี้ นี่คือการสวมกันเป็นค่ะ ถ้าเกิดเราอยากเป็นอะไร ให้เราเป็นคนคนนั้น และมีความสุขไปกับมัน พี่วีอยากจะให้ทุกคนเปิดใจและอนุญาตให้ตัวเองเนี่ย มีความสุขก่อนที่ ความเศร้า ความน้อยใจ ความกังวลใจ ความไม่มี คำอิจฉาริษยา มันจะมาครอบงำเรา เมื่อไหร่มันมาครอบงำหัวใจของเรา ความเหงา ความเศร้า ความน้อยใจพวกนี้ มันจะทำให้คุณเนี่ย จิตตก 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 แล้วเมื่อคุณจิตตกเสร็จ คุณจะมองทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นปัญหาไปหมดเลย แต่เมื่อไหร่คุณสลัด อนุญาตให้ตัวเองมีความสุข อนุญาตให้ตัวเองเปิดรับสิ่งดีๆ บวกขาด คุณจะมองเห็นแต่ความเป็นไปได้ทั้งปวง และทุกสิ่งทุกอย่าง เฮ้ย มันตื่นเต้น คนที่พี่วีอยากจะให้เข้าไปเรียนรู้ก็คือครูสิตา เพราะเขาจะสอนเรื่องการทำธุรกิจด้วย การทำธุรกิจพี่วีเองอธิษฐานจิตได้เงินมาลงทุนกับครูสิตา เพื่อ คุณรู้ไหมการที่พี่วีได้ธุรกิจนี้มาไม่ได้เสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียว ไม่ได้เอาเงินตัวเองเลยแม้แต่บาทเดียว เป็นเงินมาจากทิศทางอื่น พี่วีถึงบอกว่านี่คือผลลัพธ์ของพี่วี และผลลัพธ์นั้นจะทำให้พี่วีเนี่ยได้ออกมาช่วยเหลือผู้คนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น การเรียนรู้ของเราก็ต้องเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ฉะนั้น เปิดใจอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข และก็เรียนรู้โอกาสดีๆ สิ่งดีๆ จะเข้ามาหาเราเองค่ะ แค่บวกขาดก่อนมีความสุขก่อน แต่อย่านาน เมื่อไหร่คุณนาน พ่อแม่ของคุณ คนที่คุณรัก หรือแม้แต่ตัวคุณเอง จะมีโอกาสสำเร็จให้พวกเขาได้ชื่นชมหรือเปล่า เราก็ไม่รู้เพราะเวลาเราไม่รู้หรอกค่ะ ตื่นขึ้นมานู่นแหละถึงรู้ว่าเรากำลังมีชีวิตอยู่ ฉะนั้นรีบสร้างโอกาสให้กับตัวเอง อนุญาตให้ตัวเองเพื่อ เราจะได้สำเร็จไปด้วยกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวันถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ